สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่านวันนี้มีแขกมานะคะพี่ตุ้มอัจฉราบ้านสวน
ยางนาต้นอะไรพวกนี้ก็เราปลูกปลูกตรงโคนมันเลยครับ
นี่ค่ะแวะมาเยี่ยมถึงบ้านเลยนะคะ
ไปทางหน้าแล้วแม่
วันนี้วันนี้
เธอเราปิ่นมาก
อ่าช่วงเช้าก็เป็นพี่มัมนะคะพี่มัมกับอีทพรุ่งนี้พี่มัมกับอีทจะมาขึ้นไหว้พระที่วัดถ้ำพระเอก นี่นะคะพี่ตุ้ม
บ้านแม่แหลมนะคะมาแล้วได้เจอแล้วนะได้เจอน้องน่ารักมาก
มาเจอบ้านรกๆของแม่แหลมเลย
มาเจอแม่แหลมมาเจอน้องช่างวานะคะมาเจออีหนู
นี่ครับชนบทมันก็แบบอยู่แบบนี้นะครับ
นี่ช่างวานะคะกับ
มันครับสวัสดีครับ
กับภรรยายายฝน
ก็ไม่มีอะไรมาฝากนอกจากลิปสติก
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะมาก็ดีใจแต่เราไม่มีอะไรต้อนรับนะคะแบบ
มันใช่นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่จำเป็นมาให้ดูมา
บ้านๆแบบนี้แหละ
มาแบบ
มาให้รู้
กระทันหันด้วย
ใช
โทร่มา
จริงๆแล้วก็เมื่อวานนี้ แม่ชมพู่ได้ชนะนี่น้ำตาไหลนะ
ครับ
นั่งนั่งอยู่บนรถนี่น้ำตาไหลนะเยกันสองคนกับพี่กันนะ
เออ อ่ะเป็นยังไงบ้างพี่ตุ้มตอนเขาบอกยกเสียงเฮอ่ะ
อ๋อเนี่ยพอพอพอบอกว่าโอ้โหพอพอรู้ว่ายกอ่ะมันแบบ รู้จากช่อง เอ่อช่องแม่แหลมนี่แหละ
ตอนนั้นนะเพิ่งขึ้นได้ประมาณกี่นาทีก็ไม่รู้
เออตอนนั้นอ่ะ นั่นแหละ
ว่างสิบโมงสองนาที
สิบโมงสองนาทีเขาว่านะตอนเขาเฮอ่ะ
อืม
ตอนนี้
เทแล้วฉันเกือบช็อกเลย
แต่ก็แต่แต่ถ้าพูดถึงว่า
<laughs>
อ่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ถ้าต่อไปต่อจากนี้ไปมันเกิดจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เรายอมรับหมดเลยคุณจะไปอุทธรณ์ยังอีดีกาอะไรก็ช่างให้รู้ว่าให้รู้ว่านี่คือน้องได้รับความยุติธรรมแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
แค่นี้เราดีใจแล้วแต่ว่าต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงเรายอมรับหมดแหละ ถ้าคุณจะไปอุทธรณ์แล้วคุณจะไปชนะอุทธรณ์กันแล้วเรื่องคุณอ่ะ
ก็ยังมีอีกหนึ่งศาลที่รออยู่ฎีกา
เพราะคุณได้ อย่าไปรอ ฎีกาอีก
ครับ
นั่นแหละเราเราถึงบอกว่าตอนนี้เราคล้ายๆเราโล่งใจมาแล้วหนึ่งหนึ่งระดับหนึ่ง
เมื่อเมื่อวานนี้ถึงไหนคะตอน
ก็
ตอนพวกเราอยู่หน้าศาลนะพี่ตุ้มมาถึงไหน
ปากช่อง
อยู่ปากช่อง <laughs> อ่ากำลังเดินทาง
ไปทำอะไรที่ปากช่อง
กำลังเดินทางเพราะว่าพอพี่กนามาใช่ไหมก็แวะกินกาแฟกาแฟอะไรที่บ้านก็ถึงได้ก็จะออกมาเรื่อยๆตอนแรกอะพี่เข้าใจว่าพี่จะมาพักเขาวงที่พี่บอกหนูอะ
มาใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วจากเขาวงมานี่ประมาณแปดสิบกว่ากิโลเอ้ยไม่เป็นไรถึงเช้าปรากฏขับขับรถมาไอ้น้องน้องพี่กรุณาน้องชายเขาบอกเฮ้ยนอนนอนดีกว่าคนขับรถไม่ไหวไง
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยนอนที่โคราชแล้วจากโคราชมาก็กล่าวว่าไม่ไกลโทรบอกหนูว่าไม่ไกลแล้วเว้ยโคราชแล้วอะไรเนี่ย
ครับ ตอนช่วงบ่ายๆจะจะถึง
พักเดียวหลง
อยากจะทัวร์ภาคอีสานก็ไม่บอกไง
<laughs>
ก็เลยเจ็บ
แล้วก็
ดังไฟทากันเลย
ตอน
พี่ได้มาแล้วก็บอกน้องๆได้มาแล้ว
อยู่น้ำเหลืองเด้อ แบ่งมือลูกที่การประยางก็อิ่วข้าวเดดังไฟแล้วก็ย่าง
ไปกินน้ำเดียวนะละหลายคนมันจึง
แล้วทีนี้เราจะทำไงกับไอ้หมากกระบอกเนี่ยพี่คุณนาจะเอาหมากกระบอกคน
ยายก็ยัง ยาย
เฮ้ยแม่แบมเปิดถือโทรศัพท์มาอยู่บ่ถามอันบุญนู้ได้แล้วบ่มากระบกเฮ้ยพี่ตุ้มนะ
มาเอาถือมาหรือเปล่ามันบอกว่ามันจะเอาถือมาให้
พี่น้องเรียกเอามาเรียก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 เป็นยังไง
โอเคได้แปดนาทียัง
เขา
กับข้าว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 
อ่ะยังยัง
แล้ว
สามนาทีเองพี่ตุ้ม
กับข้าว หลายอย่างหลายอย่าง
วันนั้นเองเหรอเอาไว้ไว้ก่อน
กว่าจะถึงแปดนาทีนี่โอ้
หลายอย่าง หาพี่สมพักเอากล่าวพี่น้องสมพักสมพัก
แล้ว ผ่านมาเจอบุญมาไหม
เออปิ้งโครง
ก็
ไม่เจอ
ไก่
ถ้าแม่จะ
บ้านบ้าน
เออต้มผักสิบบาทสิบบาทสิบบาทปิ้งโครงไก่ก็สิบบาท
กลับไปก็จะเจอ ผ่านบ้านบุญมาไปด้วย หลังสุดท้ายของกกตูมอ่ะ
กกตูมนู่นแหละ
ลาบปลาลาบปลาลาบปลาผัก
ก็ไม่เจอเลยเพราะว่าเขาหนู
เหรอครับ
กระเดาตะก้อยกับลาบเอาเด้อพี่น้องเด้อใส่กรอกห่อศพ
โทรหาเขาเขาบอกเขาอยู่กับนักข่าว น่าจะอยู่กับนักข่าวบ้านป้าถอนนี่แหละ
ไม่บ้านเขานั่นแหละ
เขากลับแล้ว
เออเรียกเอาเรียกเอา
ฮะ
เขากลับแล้วบุญมา
เรียกเอาพี่น้องเรียกเอามาเร็วมาเร็ว
กลับแล้วอยู่ที่บ้านเขา
แน่อยู่ในกินเฮานะเอ้ย
เดี๋ยวถ้าถ้าพี่ตุ้มไปทางโน้นก็
เอากระมังมาเทกระมัง
อ่า
บ้านเขาน่ะ
มาเอาโครงไก่ลงลูก
หลังสุดท้ายของกกตูมนู่น
อยู่อยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งขวา
เออ
อยู่ฝั่ง
มือ
กับ
โน้น
อยู่ฝั่งอยู่ฝั่ง
แกงแกง
ขวามือ
จะมีบ้านบ้านหลัง
เออเรียกเอา
ใหญ่ๆในสวนยางหลังสีสีเทาๆขาวๆแล้วก็
เอาข้าวโพดสลีออก เออถั่วต้มถั่วต้มข้าวโพด
สีควันบุหรี่
ติดเอ่อนั่นสีควันบุหรี่บ่
สลีต้ม
อืมสีควันบุหรี่
เออเรียกเอาเรียกเอา
แล้วก็ ข้างๆอาจจะเป็นบ้านเขา
เออซี่โครงไก่
มันเป็น
บ้าน
ผล
อืม
เขาจะเป็นบ้านชั้น
หมากรากไม้หลาย
ติด
เดียว
อย่างหมากทันสามรสหมากทันหวานกรอบ
อยู่บ่ ไม่ติด โทรแล้วตะกี้ไม่ติดเหมือนกัน
เออหมากกระทันแก้วกรอบมีหลายแบบหลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ย
มันจะเป็นบ้านชั้นเดียวครับ หลังสุดท้ายเลยของหมู่บ้านกกตูม
มากระบอกจะสั่ง
ผ่านไปทางนู้นนะ
เออใส่กรอกห่อศพ
กิโล
มีของแถวนี้มีใครมีไหม
สมพัก
ของป้าถอนมีหรือเปล่า
เออเรียกเอาเด้อเรียกเอาลาบปลา
ตะมกอยู่อยู่ได้ไป ถามเบิ่งประถอนเบิ่งนู่นซะ
เออก้อย
เออ
ข้าวปุ้นของหวาน
พี่ตุ้มได้สั่งส้มโอไว้หรือเปล่าคะ
เออใส่กรอกนางเค็ด
ทางส้มโอไว้
เออแล้วเขาซื้อไว้หรือยังนะยายแบ
แตงอ่อน
ไอ้ส้มโอบอกว่ามัน
ม
แตงกวา
ซื้อญาติญาติไว้ให้
เออมะเขือเปราะ
อ๋อ
พริกผัก
มันบอกแล้วก็โทรหาไม่ติดแล้วตอนแรกตอนแรกติดนะโทรหาช่างวาใช่ไหมแล้วพี่ก็โทรหา
บัวผักหอม
ครับ
พี่พี่เขาบอกว่าอ่าสั่งส้มโอไว้แล้วส้มโอบอกว่าจะซื้อญาติญาติไว้ให้
มันบอกว่า
เออลูกค้าเขาซื้อไว้แล้วล่ะ ซื้อไว้พระโทษติดต่อหามันไม่ได้
ก็ต้อง ตามหาชมโอให้เจอ
โทรไม่ติด
แล้วตามหาไอ้ส้มโอ
เออแหลมเออเออก็คอยโทรเมื่อกี้นี่ก็ว่าไม่รับโทรศัพท์
สงสัยเบสหมด อยู่กับนักข่าวเป็นยังไงบ้างคะพี่พี่ตุ้มบ้านกกอก
เอ้ยน่าอยู่มาก
เอาละคะ
นี่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยน่าอยู่
ครับ
หนาวนะคะ
ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดคดีนี้ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นความอบอุ่นของของชาวบ้านนะ
ใช่ครับ
มันไม่น่าจะเกิดเลยนะคดีคดีเนี้ยมันมันลูกใครก็ลูกเราหมดอะใช่ไหม
ก็ใช่ครับ มันก็เป็นเครือญาติเดียวกันเมื่อ
มันเออมัน มันแปลกอะมันลูกลูกใครก็ลูกเราหมดอะแถวเนี้ยมันมอง
ครับ
มองก็รู้แล้วไอ้ไอ้นี่ลูกคนนี้นี่ลูกคนนั้นอะไรเงี้ยมันไม่น่าไม่น่าเชื่อ
ครับ
แต่วันนี้ก็วันนี้พี่ก็ฟังอยู่ด้วยนะก็ฟังที่คุณแม่สาวิตรีไปออก โหนกระแสนะ
ครับ
แล้วคุณตำรวจท่านบอกว่ามันเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว ก็เลยเข้าใจเลยว่าไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปหาเหตุจูงใจ เพราะมันเริ่มจากเริ่มจากเริ่มจากนิดเดียว
ครับ
แล้วมันแล้วมันไม่รู้จะกลับทางยังไง เพราะเขาเขาเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนยอมอะไรไม่เป็นขอโทษใครไม่ได้
ใช่ครับ
คนนี้เขาคำว่าขอโทษไม่มี เพราะฉะนั้นมันจะความที่ไม่เคยขอโทษใครเลย มันจะเดินหน้าไปเรื่อย เดินหน้าไปเรื่อย แต่พี่รู้สึกนะ จริง ๆ แล้วคำหนึ่งที่รู้สึกเลยคือ เอาน้องไปไว้ให้ติดคุกธรรมชาติ โอ้นี่แบบเศร้ามากนะ เพราะชั้นนั้นเขาบอกคุณคุณคุณในตำรวจบอกว่าถ้าขึ้นไปแล้วมันวนอยู่ตรงนั้นเลย ไปไหนไม่ได้เลย
ครับ
เด็กไม่สามารถเลย ต้องอยู่อย่างนั้นเพราะนั้นความรู้สึกของพี่อะเด็กค่ำคืนอะค่ำคืนดึกดื่นอะแล้วอยู่แล้วอย่างนั้นอะแต่พี่เชื่อว่าเขาไม่ได้อยู่ไกลในความรู้สึก เขาน่าจะแบบรอ รอให้แบบจบไปเอง
ครับ
ก็เศร้า ก็เศร้าแต่ก็ณณตอนนี้พูดได้เพราะเขาเขาถูกเขาตัดสินแล้วนะ เขาตัดสินไปแล้วเราก็เราก็พูดจากใจเราอะว่าเรา ความรู้สึกเราแบบ สงสารคุณแม่น้องชมพู่แบบ ความรู้สึกของเขายิ่งไอ้เรื่องพวกนี้นะมันขึ้นศาลกี่ครั้งเจ็บเท่านั้นครั้งนะ
ไม่แม่นบอกให้ว่าได้ครับรถไปไอ้มาหาไปพาเราไปหาเฮิร์นมันจะโชมบู
เออมีอ่ะเดี๋ยวถ้าถ้าสิไปกัน
เนาะ
เออพาพาเราไปเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่ได้ซื้อไว้ก็อยู่บางกกตูมนะมัน
รอพี่นั้นมาก่อน
เออถ้า
พอได้อยู่เพราะมันหาซื้อให้เรานะ
อืม
อืม
ใช่ใช่
ทำแบบเราโทรหามันแล้วก็มัน
ใช่ค่ะ อัลมอนด์อีสานแต่แม่แหลมนะกินไม่ได้พี่ตุ้มเมา มากระบอกอ่ะ
อ๋อพี่ตุ้มชอบกินมากครับเพราะว่าเวลาอยู่กรุงเทพใช่ไหมมันจะมีขายถุงเล็กๆอ่ะ
ครับ
ถุงละถุงละสี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรเงี้ยนะ แล้วก็แล้วแล้วก็กินเล่นๆไปพักหนึ่งอะไรเงี้ยทีนี้พี่วันนี้บอกพี่กรุณาพี่กรุณาบอกว่าเฮ้ยสั่งเขาไปสามกิโลเลย
<laughs>
เอาถอยมาเลย
อ่ะถอยมารับ เดี๋ยวพี่ขึ้นมารับกันมั้ง
มันอยู่น้ำหนักข่าวพวงมึง
เดี๋ยวให้พี่กรุณามาถ่ายรูปกัน
ค่ะ
แต่มันไม่ได้มากินนะน้ำเฮาบ่สัก
นี่นะคะพี่ตุ้ม วันนี้กกอกได้ต้อนรับ
<laughs> พี่
อ่าเชื่อว่าน่าจะมีอ่ามาเยี่ยมยามถามข่าวเราเยอะอยู่เนาะช่างว่า
น่าจะบ่อยน่าจะบ่อย
<laughs> หลังจาก
จริงๆจริงๆเราก็เรามาเรามาตามเรามาตามเกณฑ์อยู่แล้วเพราะเพราะว่าเราเราเราไม่สามารถจะมาที่ทันได้หรอก
ครับ
พี่
ค่ะ
ฮะ
มา
ฮะ
เนี่ยเนี่ยมาดิพี่ก
เนี่ยค่ะ
โอ๊ย
พี่กรุณานะคะพี่กรุณาพี่กรุณา
พี่กรุณานะคะมากับพี่ตุ้มมากันกี่คนคะ
มากเลยกันแล้วนะคะ
สองคนพี่กรุณาพี่
เอาแค่นี้โอเค
ค่ะ
นี่เราก็มาเยี่ยมมายาม
อ่าใช่นะคะได้รู้จักกันจากเรื่องราวของน้องนะพี่ตุ้ม
เออใช่
จริงๆไม่น่าเกิดเหตุได้นะพี่ดูบ้านอบอุ่นชาวบ้านบ้านติดๆกันนะ อบอุ่นไม่น่าเชื่อ
อืม
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้เหมือนลูกเขาลูกเราพี่เนาะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปว่าถ่ายรูปเฉยๆหรือว่า
มัน ถ่ายรูปเฉยๆป่ะ
<laughs>
ได้ของยัง
นะคะ
เดี๋ยวรอ
นี่แหละเดี๋ยว
รอไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ ไอ้เดี๋ยวเขาบอกว่าพี่
ฮะ
ไอ้ชื่ออะไรส้มโอมันอยู่บ้านอยู่ที่บ้านมันแต่เดี๋ยวเรากลับไปเราจะบ้านหลัง
นี่มี
ให้เขาส่งไปได้ไหม
เออหรือให้เขา
จะจะผ่านอยู่แล้วนะพี่
เดี๋ยวเราจะผ่านอยู่แล้วพี่เดี๋ยว
ฮะแล้วเขา
จะไป
เราผ่าน
อยู่บ้านใช่ไหม
ทางนั้นอยู่แล้วอยู่แต่ติดต่อไม่ได้ตอนนี้นะคือโทรหาไม่ติด
โอเค โอเค
แต่เขาน่ะอยู่อยู่บ้าน
โอเค งั้นเราเราเพราะเราต้องกลับกันมืดเดี๋ยวลง
พี่เนี่ยพี่พี่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราเอานี่นี่
ฮะ
อ่า
เขาเขาเขียนให้เราแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยว
อ๋อ
ค่ะ
ส่งพี่ตุ้ม
ขอโทษค่ะขอโทษบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
ก่อน
บาย
ขอบคุณพี่ตุ้มมากๆนะคะที่แวะมาเยี่ยมพวก
ค่ะ
โทษที
เรา
ค่ะ ขอบคุณทุกคน
<laughs> คิดว่าถ่ายรูป
สวัสดีทุกคนสวัสดีป้าดำสวัสดีทุกคนนะคะน้องดำชำนี้
อ่า
น้องควินนี่
สวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่สิงห์
แฟนแฟนแม่แหลม
อันนี้ใครเนี่ยอ๋อคืออ๋อคุณสิงห์พี่นี่เดี๋ยวเรา
แฟนแม่แหลม
นี่นี่นี่มันเป็นอย่างนี้นะพี่
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่